พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นอกเหนือจากรัตนตรัยนี้เอง เป็นที่เหนี่ยวรั้งจิตใจเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ เป็นที่ช่วยข้าพเจ้าได้ เป็นแกนนำชีวิตที่เราจะต้องสอนตัวเองด้วยบทนี้ ชัดเจนมาก นี่แหละเป็นที่พึ่งของเราแล้ว ที่พึ่งอื่นไม่มีเลยหมอดูหรือจะเป็นที่พึ่งผีเข้าเจ้าทรงก็เป็นที่พึ่งไม่ได้ สรุปเหลือหนึ่งคือพึ่งตัวเองได้ เราก็ช่วยตัวเองตลอดมาก็ต้องคลอดจากคัพภาของมารดา ช่วยตัวเองตลอดมาแถมสอนตัวเองทุกวิถีทาง สอนตัวเองตั้งแต่จำความได้ คนที่มีบุญวาสนาแล้วจะมีความรู้กู้ความดีสอนแนวชีวิตตั้งแต่เป็นเด็ก จะเดินไปตามแนวชีวิตที่มีบุญวาสนามาจากอดีตชาติ เราจะได้มาเป็นด็อกเตอร์เรียนหนังสือก็จะได้เก่งเรื่องการหน้าแนวชีวิตก็สมปรารถนา ถ้าในอดีตชาติเราไม่ได้สร้างความดีมาเลย เราก็แนะแนวตัวเองผิด หรือไปหาหมอดูผีเข้าเจ้าทรงก็จะแสดงเหตุผลให้เราผิดทาง เดินทางผิดหน้าที่ได้เวลาที่มีประโยชน์ต่อกิจประจำวันของท่านมากหลายหลากหลายมาด้วยจิตเป็นอกุศล ไหนเลยว่าพี่น้องทุกคนจะเดินทางถูกต้องได้หรอ
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง